ตาย ตาย
เขาบอกว่าขอดังกว่านี้อีกหน่อย
ตาย
psy
ตาย
พี่วินิตทำยังไงก็ยังไม่ออกมาพี่
มึงไม่ได้ยินหรือไงวะ
Psy where are you อ้าวเฮ้ยลืมไปแล้วหรือเปล่าครับผมให้คุณทำอะไร มาดังๆเร็ว
ตาย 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 ตายอยู่สาย
เสียง
ตาย กูลืมไปแล้วเนี่ย
ลืมเรียกอะ
เออ
ทำไมลืมไวจัง ความจำสั้น
มันจะมา ไม่กล้าดู ตายตายตาย ตาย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  ตายตายตาย มันจะออกมาจากกระทงไหมเนี่ย ตาย มันจะต้องออกมาจากกระทงแน่ ไม่แน่เลยก่อน นานจะมาไหมเนี่ย หรือว่าทรายกลับไปแล้วเออ มาแล้ว มันอยู่ข้างในเวทีนี่แหละ โอ้ถ้าน้องทรายไม่ตายนี่ไม่มารอดูทรายนี่ กรีดเหมือนเห็นแล้ว